สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อข่าวดีที่จะเข้ามาพลิกชีวิตคุณให้ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีที่จะเข้ามา พลิกชีวิตคุณให้ดีขึ้น จะเป็นข่าวดีเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Queen of Wands เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ 4ถ้วย 1ถ้วยนะคะ 10เหรียญ ค่อนข้างดีมากๆ อัศวินไม้เท้า Page of Swords นะคะ 3เหรียญ Hermit แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ High Priestess เป็นพลังงานนะของดวงชะตาที่จะมีข่าวดีในเรื่องของความก้าวหน้านะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะหรือเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเติบโตก้าวหน้านะเป็นไปในทิศทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือถ้าใครทำงานเป็นพนักงานประจำนะพนักงานออฟฟิศต่างๆ ก็อาจจะมีข่าวดีได้เลื่อนขั้นนะเลื่อนตำแหน่งได้ปรับหน้าที่ความรับผิดชอบให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะหรือใครที่กำลังมองหางานใหม่ ก็มีโอกาสได้เจองานที่ดี เป็นงานที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ เหมือนโชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆนะเป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะคะ แต่มันก็มาจากความขยันนะความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นนะตั้งใจของตัวเราด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ขยันไม่ลงมือทำไม่พยายามนะความสำเร็จมากมายมันก็คงจะเกิดขึ้นได้ยาก ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ล้วนแล้วจากการกระทำของเราเองนะคะ ก็เป็นดวงชะตาที่ถ้าอยากได้ความสำเร็จ อยากได้ความก้าวหน้านะต้องไขว่คว้าลงมือทำด้วยตัวของคุณด้วยนะคะ แล้วก็เป็นดวงที่จะได้รับโอกาสดีๆมากมายนะจากผู้ใหญ่ใจดีอาจจะเป็น ผู้ใหญ่ ในที่ทำงานผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณก็ได้ หรือผู้มีพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ท่านอาจจะมอบโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆให้กับคุณนะให้คุณได้พิสูจน์ความรู้ความสามารถได้คุณได้ให้คุณได้แบบมีเหมือนเวทีที่จะแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ หรือคุณอาจจะกำลังถูกประเมินผลงานจากผู้ใหญ่อยู่ก็ได้นะท่านอาจจะกำลังเล็งๆมองๆคุณอยู่นะคะ พร้อมที่จะโปรโมทคุณให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ได้นะใครที่ มีความคิดอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ก่อนที่จะลงมือทำนั้นนะอยากจะให้คุณวางแผนให้ดีก่อนนะคะนะวางแผนดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือความใจสู้นะความไม่ยอมแพ้นะอย่าเพิ่งท้อนะคะ บางทีเพิ่งเริ่มต้นอ่ะมันอาจจะยังไม่เห็นความสำเร็จ ยังไม่มีอะไรที่มันอาจจะ ดูมีแววที่จะสำเร็จได้นะดังนั้นก็ค่อยๆทำอดทนรอนะคะ แล้วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นได้เองนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็สำหรับใครบางคนที่อาจจะรู้สึกหมดพลังหมด passion ในการทำงาน มันเหมือนขาดแรงบันดาลใจดีๆ อะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ อาจจะด้วยคุณจดจ่อกับการทำงานมากเกินไปนะก็ต้องหาเวลาให้กับตัวเองบ้าง อาจจะเอาตัวเองออกไปเที่ยวนะคะ ไปทำกิจกรรมดีๆ ออกไปพบผู้คนไปเข้าสังคมแปลกใหม่นะนอกจากสังคมที่เราอยู่ในสังคมทำงาน เราอาจจะต้องเอาตัวเองไปอยู่สังคมที่มันแปลกใหม่สำหรับเราเพิ่มมากขึ้น มันอาจจะทำให้เรามีมุมมองความคิดในทางที่ดีเพิ่มขึ้นก็ได้ เหมือนเราหาสิ่งท้าทายอะไรใหม่ๆทำก็จะทำให้เรามีแรงกระตุ้นนะในการฮึดสู้ในการทำงานต่อก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ไปเที่ยวก็ได้นะ ไปเที่ยวในที่ที่คุณอยากไป อาจจะพาครอบครัวนะไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวกับแฟนไปเที่ยวกับ เพื่อนฝูงก็ได้นะคะนะนอกจากจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขมีพลังใจแล้ว มันก็อาจจะทำให้เราได้ผ่อนคลาย แล้วก็อาจจะได้พลังใจดีๆ หรือได้ passion อะไรใหม่ๆ ได้แรงบันดาลใจดีๆ กลับมาก็ได้นะก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องหาเวลาให้กับตัวเอง หรือไม่ก็อาจจะใครที่สายบุญนะคะ ก็อาจจะไปทำบุญก็ได้นะไปทำบุญทำทานไหว้พระนะคะนะปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณหรือบางท่านอาจจะไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะการได้ทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะ ล้วนแล้วเป็นการทำให้คุณมีสมาธินะกับสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้น พอเรามีสมาธิมันก็มีสติในการที่จะทำงานหรือทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จ หรือเวลาที่เจอปัญหาเราก็จะสามารถคิดหาทางแก้ไขเอาตัวรอดได้ทุกครั้งนะคะนะก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆหรือเป็นราศีนะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณดีมากๆนะคะนะด้วยอานิสงส์ผลบุญจากที่คุณกระทำความดีมาโดยตลอดไม่คิดร้ายกับใครนะใครทำอะไรไม่ดีกับเราแล้วก็โอโหสิกรรมให้ไปนี่แหละนะคะคืออานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ที่มันจะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมากขึ้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากชีวิตของเราไปอะไรที่มันติดขัดมันก็จะได้ดูราบรื่นขึ้นหรืออะไรที่มันเป็นปัญหาเราก็จะหาหนทางแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีนะคะเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะดลจิตดลใจให้เราได้พบเจอเส้นทางชีวิตที่ดีนะแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีในชีวิตมันก็จะถูกปัดเป่าออกไปด้วยนะคะรวมถึงศัตรูหมู่มารทั้งหลายนะคนที่เป็นศัตรูกับเราเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะก็จะแพ้ภัยไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแต่เราก็อย่าไป จองเวรจองกรรมอย่าไปอาฆาตนะคะเดี๋ยวมันอาจจะกลายเป็นการสร้างวิบากกรรมต่อกันซะเปล่าๆนะไม่จบไม่สิ้นก็อโหสิกรรมให้กันนะคะอภัยให้กันนี่แหละที่ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะจงเชื่อเลยว่าใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะบางทีเราไม่สามารถจะไปกำหนดชะตาชีวิตของคนคนนั้นได้นะคะนะใครทำอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นนะปล่อยให้เป็นของบุญวาสนานะของแต่ละคนจะดีกว่านะคะเป็นราศีนะที่มีเกณฑ์นะคะจะได้นะทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะอาจจะ มีในเรื่องของการซื้อบ้านก็ได้นะซื้อบ้านหลังใหม่ หรือไม่ก็อาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนซ่อมแซมบ้านนะคะรีโนเวทบ้านก็ได้หรืออาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ล้วนแล้วไปในทางที่ดีมากๆนะคะนะโยกย้ายแล้วปรับเปลี่ยนแล้วมันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทำให้มีความสุขสบายครอบครัวมีความสุขหรือบางท่านอาจจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ในรูปแบบของมรดกตกทอดก็ได้นะหรือไม่ก็ได้มาโดยเสน่หาจากผู้ใหญ่ใจดีจากผู้ที่มีพระคุณทุกๆท่านนะคะนะมรดกตกทอดบางทีมันก็อาจจะมาในรูปแบบของ ความรู้หรือทักษะที่มันสืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นก็ได้ที่เราสามารถนำมาประกอบอาชีพบาง คนมีสูตรนะคะ อย่างเช่นสูตรทำอาหารนะคะนะที่สามารถนำมาเปิดร้านอาหารนะทำมาค้าขายได้อย่างร่ำรวยก็ล้วนแล้วเป็นมรดกตกทอดที่จะทำให้คุณ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือไม่ก็บางท่านอาจจะไปสืบทอดกิจการของครอบครัวก็ได้นะรับสืบทอดจาก บรรพบุรุษของเรานะคะก็มีเกณฑ์ที่จะนำพาธุรกิจเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นเอาเป็นว่าจะมีข่าวดีในเรื่องของทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่คุณจะได้ครอบครองนะข่าวดีในการที่จะ เป็นเจ้าของกิจการด้วยนะคะนะบางทีปุ๊บปั๊บนะได้เป็นหัวหน้าได้เป็นเจ้าของโดยที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดก็ได้นะคะเนี่ยดวงคนเราบางทีมันก็จะโชคดีแบบมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะดังนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ได้นะคะแล้วก็จะมีความโชคดีในเรื่องของการเดินทางด้วยนะมีไพ่อัศวินไม้เท้านะคะช่วงนี้นะใครที่แบบเดินทางบ่อยๆไม่ค่อยอยู่กับที่ก็จะเกิดความโชคดีเกิดความสำเร็จบางคนอาจจะเดินทางไปเจรจานะคะธุรกิจการค้าการขายอาจจะนำสินค้าไปเสนอขายก็ได้นะคะไปพบลูกค้านะเจรจาต่อรองซื้อขายกันก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีนะคะอาจจะได้เป็นหุ้นส่วนนะหรือขายสินค้าได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยก็ได้นะคะเนี่ยการเดินทางที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จนะความโชคดีมากมายเลยทีเดียวหรือชีวิตของคุณมันต้องมีการปรับเปลี่ยนนะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาหรือต้องทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นบางทีอะไรที่มันเดิมๆมันก็อยู่อย่างนั้นมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะถ้าเราอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้เราก็ต้องลองปรับเปลี่ยนนะลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะทำในสิ่งที่มันยากขึ้นเราก็จะได้รับโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆแล้วก็สิ่งดีๆมากมายที่มันจะเข้ามาเป็นของคุณนะคะเนี่ยมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดคำเจรจาการสื่อสารนะคำพูดที่จะนำมาซึ่งเงินทองมากมายนะคะเนี่ยมีวาจาเรียกทรัพย์พูดอะไรไปก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองก็ถือเป็นนาทีทองของพ่อค้าแม่ค้านะช่วงนี้ก็ทำมาค้าขายดีมีกำไรเป็นกอบเป็นกำนะการเงินค่อนข้างคล่องตัวดีมากๆหรืออาจจะได้เงินจากการเป็นคนกลางเจรจาต่อรองอะไรก็ได้นะคะนะบางคนอาจจะเป็นนายหน้านะที่ดินนายหน้าที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษเงินโบนัสนะเงิน ที่มันมาจากการลงมือทำจากการใช้ความรู้ความสามารถหรือจากการใช้ทักษะพิเศษของเรานี่แหละที่จะทำให้มีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นราศีที่จะมีเสน่ห์มากๆในเรื่องของการทำมาหากินนะช่วงนี้ทำงานเก่งความมีออร่าความมีศักยภาพในตัวคุณนี่แหละที่จะทำให้มีคนมารู้จักเรามากขึ้นนะอยากมีคนมารู้จักกับเราอาจจะมาชวนกันไปทำงานด้วยหรือมีการร่วมหุ้นทำธุรกิจที่มันจะส่งผลดีในอนาคตที่ดีมากๆนะคะหรือการที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะไพ่สื่อว่าอยากจะให้คุณลองศึกษาหาข้อมูลให้ถี่ถ้วนถ้าไม่แน่ใจอาจจะถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ก็ได้นะคะนะบางท่านอาจจะมีที่ปรึกษาดีก็ได้เวลามีปัญหานะก็จะมีคนมาช่วยแก้ไขมาช่วยไขปัญหาให้สามารถหลุดพ้นไปได้นะคะนะเป็นราศีที่จะได้รับคำชื่นชมยินดีหรือบางท่านที่ทำงานเป็นครูบาอาจารย์คนที่ให้ความรู้นะคะคนที่สืบทอดในเรื่องของความรู้ต่างๆนะคะก็จะ ได้รับการยอมรับนะโดดเด่นดีมากๆเหมือนหรือตัวคุณอาจจะได้ครูบาอาจารย์ที่ดีก็ได้นะมีดวงที่ครูบาอาจารย์คอยคุ้มครองนะปกป้องดูแลดีมากๆดังนั้นเวลาที่เราทำบุญนะคะเวลาที่เรา กรวดน้ำนะก็แผ่เมตตาให้กับผู้มีพระคุณแล้วก็ครูบาอาจารย์ของเราด้วยก็จะยิ่งเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรานะคะก็เป็นราศีที่จะมีข่าวดีในเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จในการทำงานในการทำธุรกิจนะคะแต่บางครั้งบางคราวก็อาจจะต้อง สร้างพลังใจสร้างพลังบวกเพราะบางทีเราอาจจะรู้สึกหมดไฟหมดพลังไปแบบดื้อๆก็ได้นะคะก็ต้องมีเวลาให้กับตัวเองเอาตัวเองไปเที่ยวไปทำกิจกรรมดีๆทำหาความสุขให้กับตัวเองบ้างแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขมากขึ้นจากความสำเร็จหรือความสุขจากการได้ทรัพย์สินนะที่เป็นของตัวคุณเองนะมีเกณฑ์ได้เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของทรัพย์สินนะคะมีความโชคดีในเรื่องของการเดินทางหรือการพูดการเจรจาที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จนะความ มั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายนะสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนนะคะอีกนิดนึงก็คือนะรับฟังนะคำชี้แนะนะคะคำติชมบ้าง บางเรื่องนะเราอาจจะต้อง รับฟังคำแนะนำต่างๆด้วยเราไม่สามารถจะทำทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเองนะเราไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ที่จะรู้ในทุกเรื่องนะคะนะใครแบบว่าเตือนเราสอนเราเราอาจจะรับฟังบ้างนะฉุดคิดนิดนึงมันอาจจะช่วยดึงสติอะไรบางอย่างที่บางทีเราอาจจะลุ่มหลงหรือมั่นใจในตัวเองมากเกินไปอาจจะทำให้เราฉุดคิดนะมีสติมากขึ้นแล้วก็ระมัดระวังตัวในการทำงานหรือทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วยก็ได้นะคะและนี่ก็คือ คำทำนายสำหรับชาวราศีสิงห์ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภนะคะเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ